ต้นปีสัปดาห์รอบทิศก็นำเสนอปัญหาสืบเนื่องจากการท่องเที่ยวก็คือขยะหลังจบเทศกาลนะครับนี่ยังไม่รวมขยะประจำวันจากแต่ละชุมชนด้วยหน่วยงานท้องถิ่นจึงเร่งหาทางให้ชาวบ้านมีส่วนร่วมแก้ปัญหาอย่างยโสธรเองจัดกิจกรรมขับเคลื่อนธนาคารขยะและโครงการคัดแยกขยะแลกบุญต่อเนื่องเป็นปีที่สี่แล้วนะครับนำไปรีไซเคิลก็ได้แล้วก็สร้างรายได้เข้าชุมชน นี่เป็นขยะพลาสติกที่นำไปใช้รีไซเคิลได้ครับนำมาร่วมโครงการขยะคัดแยกขยะแลกบุญแก้ปัญหาขยะมูลฝอยในชุมชนซึ่งยโสธรเนี่ยจัดขึ้นเป็นปีที่สี่ครับภายใต้แนวคิดใครเป็นคนก่อขยะผู้นั้นมีหน้าที่รับผิดชอบในการจัดการขยะโดยการรณรงค์การลดปริมาณและก็คัดแยกขยะมูลฝอยที่ต้นทางตามหลักการ สาม อาร์ ครับคือ Reduce Reuse Recycle ทำให้จังหวัดยโสธรได้รับรางวัลชนะเลิศอยู่หลายปีในด้านการจัดการขยะมูลฝอยชุมชนจังหวัดสะอาดระดับประเทศนะครับผลการคัดแยกขยะปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับมียอดรวมจำหน่ายขยะรีไซเคิลทั้งสิ้นสร้างเงินได้ถึง หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันสามร้อยหกสิบ บาทนะครับแล้วก็ในจำนวนนี้ก็จะนำไปช่วยเหลือบริจาคให้กับสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดยโสธรชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดและนำไปเป็นสวัสดิการชุมชนเพื่อสร้างแรงจูงใจให้ชาวบ้านมีส่วนร่วมครับ